เอาอะไรเอามาโชว์เพราะอะไร
เอามาโชว์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีข่าวโรนัลโด
อ๋อเหรอ
เออเขาเขาเขายัง love อยู่เมื่อวานที่เรามาเสนอใช่ไหม
เมื่อวานเนี่ยเป็นคำพูดแบบหวานๆอ่าแต่ว่า
อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่าเรียกน้ำจิ้ม
<laughs> วันนี้ไม่หวานแล้ว
วันนี้ไม่หวานมาก
โอ้โหลง
ใช่
detail คุยกับริโอเฟอร์ดินานด์แล้วมีการพาดพิงถึงเอริกเทนฮาก
อ่า ใช่
อย่างรุนแรง นะครับคำพูดของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับก็ถือว่าส่งผลเยอะมากๆเลยนะครับคือโรนัลโดบอกว่า คุณเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ผมจำได้ว่าคนคนนั้นเขาเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งว่าเรา ไม่ไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แล้ว
ใช่
รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย
คือเหมือนประมาณว่าแบบเคยไปพูดให้ยอมอ่ะ ซึ่งโรนัลโดเขาว่าเขาว่าโรนัลโดเขาบอกว่ามันไม่ใช่
อ่า อ่า
คุณเป็นผู้จัดการทีมระดับทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยต่อให้คุณคุณมีนักเตะที่ศักยภาพเราอาจจะไม่ถึงเนี่ยแต่เราต้องสู้ดิ
อืม
เราต้องพยายามดิ
ใช่แล้วเขาบอกว่า
เออไม่ไม่ใช่ว่าเรากำลังพ
อย่างน้อยๆต้องใช้คำพูดว่าเป็น
เออ
เราเราอาจจะไม่มีโอกาสในการได้แชมป์ครั้งนี้แต่เราต้องพยายาม
อ่าใช่คือ
อ่าก็คือเปลี่ยนคำพูดของของผู้จัดการทีมหน่อย
ประมาณว่าแบบ
คุณยอมแพ้ได้ไง
เรากำลัง เรากำลังพยายามไม่ใช่คุณจะพูดว่าเรากำลังพยายามไม่ได้
อ่า
คุณต้องพูดว่าผมจะพยายามทำให้ได้อะไรเงี้ยอ่า
อื
แบบใส่อารมณ์หน่อยนะ
มก็ ซัดไปนะครับแต่ว่า
เออ
อันนี้ผมพูดไปแล้วแก้ไปด้วยนะ
อ่า
ความเป็นจริงคือตอนนั้นนะผมจำได้มันเป็นคำถามของนักข่าวที่ถามตอน Manager Press Conference ว่าคุณว่าแมนยูจะลุ้นแชมป์ได้ไหม ซึ่งเทนฮากบอกว่านะตอนนี้มันเร็วเกินไปที่มันจะไปลุ้นแชมป์
อ่า อ่าใช่มันก็ต้องต้องขอขอแบบเวลาหน่อย
อ่ะ อ่า อันนี้คือคำพูดของผู้จัดการทีมแต่ทีเนี้ย
ใช่
ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยเขาเป็น มิสเตอร์แชมเปี้ยนอยู่แล้วเขาเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเขาเอาวิจารณ์ว่า
อืม
โหเขาเคยอยู่กับกุนซือระดับไหนมาล่ะครับเขาอยู่กับเฟอร์กี้มาถูกไหม
อืม
เขาอยู่กับ ทางฝั่งของ
ซีดาน
ซีดานมาอย่างเงี้ย
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
เออเขาอยู่กับสุดยอดกุนซืออย่างอเลกรีอย่างเงี้ย เออยูเวนตุสอาจจะด่าผมก็ได้ว่าผมใช้คำว่าสุดยอดกุนซือเอาเป็นว่าตอนนั้นแล้วกัน
อ่าอ่ะตอนนั้นนะตอนนั้น
ที่ที่ช่วงนั้นผลงานดีนะครับเพราะฉะนั้นน่ะแรงบันดาลใจเขาเขามหาศาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยด่าทางฝั่งของเทนฮากบอกว่า คุณห้ามพูดว่าคุณคว้าแชมป์ไม่ได้และอย่างเนี่ยคุณต้องมี
อ่า
knowledge คุณต้องมีความรู้
ใช่
คนที่จะช่วยคุณได้อะ
ก็
อยู่ข้างๆคุณก็คือพันนิสลอย
อ่า เขาพูดถึงพวกตำนานนักเตะ
อ่ารุทริโอรอยคีนแกลี่
ก็ อ่าใช่พอสโครวมถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ด้วย
คุณถามคนเหล่านี้สิ
ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณจะมาบิวสโมสรใหม่โดยที่คุณไร้ความรู้
ใช่และและและที่คำที่เจ็บก็คือเขาบอกว่าจะมาบอกว่าผมเก่งเพราะว่าผมดูฟุตบอลผ่านทีวีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า
แนวแนวเนี้ย
ใช่คุณต้องรู้จักห้องแต่งตัวดีซะก่อนแล้วคนเหล่านี้ที่เมื่อกี้ผมพูดชื่อมาเนี่ย
เออ ใช่ อ่า
เขารู้วิธีการคุมนักเตะ
ใช่เพราะว่าเขาเขาอยู่ในห้องแต่งตัวมาก่อนอ่า
อ่า เขาอยู่ในห้องแต่งตัวมาก่อนอ่า
คุณคุณก็ขอคำปรึกษาสิ
อ่าแล้ว
อ่าหลายเรื่องอ่ะก็คือเรื่องทัศนคติ
ครับ
คุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้
อ่า
อ่าคุณก็ขอคำปรึกษาจากพวกตำนานที่เคยอยู่ในห้องแต่งตัวแบบพวกอดีตกุนซืออ่าที่สุดยอดกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสิ
อืม อ่า
อ่าคุณก็คุณก็ขอดิอ่าคราวเนี้ย
อ่าแล้วก็เน้นไปที่รุทเยอะนะ
อ่าคราวเนี้ยมันมันจะไม่มีมันจะไม่มีอะไรเพราะว่าถ้าแบบโรนัลโดก็เป็นการให้สัมภาษณ์กับเพื่อนที่มาสัมภาษณ์กันเองใช่ไหมคราวนี้โรมาโน่เนี่ยดันไปโพสต์
ครับ
ในท่อนที่โรนัลโดเนี่ย วิจารณ์เทนฮาก
ใช่
แล้วก็พ่อหนุ่มกานาโชก็ไม่รู้ว่ายังไงคือโทรศัพท์เขาอาจจะ แบบใน ไอ จี อ่ะนึกออกปะ แบบกดปุ๊บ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 มา
อันนี้มองในแง่ดี
ถ้ากดเบิ้ลเนี่ยมันก็เท่ากับว่ากดหัวใจแล้วอ่าแบบนิ้วลั่นสองทีปึ๊กปึ๊กอะไรเงี้ยในภาพเงี้ย
อ๋อ โอ้ลั่นถูกคอลัมน์ซะด้วย
ไม่มันบางทีมันก็ติดเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนแบบบางทีเนี่ยถ้า
อ๋อเหรอ
iPhone เนี่ยมันเคาะสองทีเนี่ยรูปมันจะขยายเขาอาจจะอยากดูรูปโรนัลโดกับเทนฮากหรือเปล่าเออว่าแบบเออยังไง
อ๋อ อ๋อ ปาเข้าไปไม่ตอนนี้รู้แล้วนี่ตอนนี้รู้แล้ว
อะไร
มันต้องรู้แล้ว
<laughs> แล้ว
เอาออกหรือยัง
เอาออกไปแล้วก็คือ
อ๋อออกแล้วอ๋อโอเคโอเคแล้วใช้ได้
ใช่แล้วก็ออก แต่ก็ยังว่าโลกเน็ตโลกอินเทอร์เน็ต <laughs> สองวิก็ก็ทัน
แคปไปแล้ว ก็คือเขาไปกดไลค์ข้อความของโรมาโน่ที่โรนัลโดพูดถึงเทนฮาก
ใช่กันเนี่ยแหละอันนี้แหละที่เห็นอยู่ป้าเขาให้ก็
ปาเข้าไป ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรก
ไม่ใช่ครั้งแรก
กานาโชทำแบบนี้หลายรอบแล้วโดยเฉพาะโรเบิร์ตกานาโชก็คือน้องชายตัวแสบของเขาเนี่ย
อ่า อ่า
ก็โลก social media ทั้งนั้น
ใช่นี่ก็คือมันมันมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะสำหรับ
ปั้นกระแสกันบ่อย
social media ในในยุคปัจจุบันสำหรับพวกนักเตะวัยรุ่นนะ
ครับ
บางทีบางทีในจังหวะนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่แหละ ลั่นไปแล้วแล้วก็มาทีมาเคลียร์ทีหลังเนี่ยมันแต่ว่ามันลั่นไปแล้วไง
คือถ้าถ้าพูดกัน กันแบบนิสัยเลยนะกานาโชเป็นคนติด
อ่า
social media มากพี่ซิน
อืม
หนักมาก เรียกได้ว่า socialist อะ คุณเคยแบบ
อืม
ไถมือถือจนคุณหลับปะล่ะ
ก็มีบ้าง
อเลฮันโดเป็นหนึ่งในนั้นนะเป็นสไตล์นั้นเลยนะเป็นสไตล์พวกซานโชพวก
อืม
คือซานโชอะติดเกม แต่กานาโชเนี่ยติดโซเชียล
อ่า อืมก็มีบ้างตอนแบบบางที แมนยูเตะแล้วผมถ่ายมือถือผมหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออนะฮะอ่ะ
อันนั้นนั่นฟอร์มการเล่น อ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องตรงนี้กันหน่อยจริงๆแล้วถามว่ามันผิดไหมฮะ
ครับ
มันก็ ผมจำได้รอบที่แล้วเนี่ยเทนฮากต้องเรียกมาเคลียร์ด้วยนะ
ใช่
พอเคลียร์กันแล้วแล้วก็จบ
แล้วแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมีฮือฮานะเพราะว่า อ่าเทนฮากเนี่ยกำลังเข้มเลย แต่กานาโชไม่โดนอะไรเลย
ใช่ ใช่เรียกมาเคลียร์อ่าเรียกมาเคลียร์ก่อน
ยังได้ลงเล่นปกติ อ่าแต่รอบเนี้ยเขากำลังลุ้นกันอยู่
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่อยากได้เบอร์เจ็ดเนี่ย
อ่าใช่
อ่า
ต้องเรียกมาเคลียร์
แล้วเอาได้เป็นเบอร์สิบเจ็ดแล้วโดนวิจารณ์
อ่า
แบบนี้นะครับซึ่งณตรงเนี้ยต้องอย่าลืมอย่างหนึ่งว่าอเลฮันโดกานาโชเนี่ย คุณเกิดมา ในยุคใครก่อน เขาไม่ได้เกิดมาในยุคลังนิกนะเขาไม่ได้เกิดมาในยุคโซชานะ
อ่า
เติบโตได้โคบี้เมนู
ใช่ อ่า
กานาโชเนี่ยนี่เลยนะ
ต้องต้องขอบคุณคนนี้นะ
ถึงแม้ว่าผลงาน
ผลงานทีมจะไม่ดีอ่าแต่ว่าผลงานส่วนตัว
ทีมจะล้มเหลวนะ ถ้าเราย้อนกลับไปก็เห็นมันเหมือนแม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่นี่ไม่ใช่โซชานะครับที่บอกว่าแม็ก
อะไรนะ
แม็กเฟสไม่ใช่นะแต่แม็กโทมิเน่นี่เกิดเพราะมูรินโญ่นะ
อ่า อ่าใช่
เราต้องจำกันให้ได้นะว่าคุณได้โอกาสครั้งแรกๆจากใคร
อ่า
แรดฟอร์ดเนี้ยฝันเก่านะ ถูกป่ะ
เออใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าลืมบุญคุณนะไอ้กานาโชอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็โดนวิจารณ์
คือเข้าใจนะว่าชอบมากๆเป็นไอดอลแบบ
ชอบโรนัลโดมาก
จะทำตามให้ได้ทุกอย่างไงแต่ว่า คือบางทีก็ต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ตัวเองเป็นยังไง
ตอนนี้เป็นเป็นลูกน้องของใครอยู่นะ
คือ คือโรนัลโดเขาเขาพ้นไปแล้วไง
เออถูก
เขาก็ออก เขาเขาก็ออกตัวนะว่าว่าเออเนี่ยผมสามารถพูดได้เพราะว่าผมเนี่ยช่วงเวลานั้นมันผ่านพ้นมาแล้ว
เออ อืม ใช่ครับ
วิพากษ์วิจารณ์ได้แล้ว
แล้วพูดถูกจังหวะแล้วด้วยตอนนี้
ใช่นะครับคนก็ฟังแล้วก็ตอนนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเขาก็พูดในรายละเอียดเยอะนะว่าแบบเออสโมสรก็เริ่มลงทุน
อืม ใช่สนามซ้อมอ่า
อ่าเปลี่ยนผู้บริหาร ทำมาสนามซ้อมใหม่ทำนู่นทำนี่ก็เดี๋ยวต้องต้องให้เวลาเขาแต่ผมแต่เขาก็เชื่อว่าแมนยูเนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่ได้เพราะว่านี่ก็คือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม อืม
อ่าแต่มันจะต้องใช้เวลาในการแบบขยับกลับมาหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
เออดันไม่ไปกดไลค์ท่อนนั้นไงดันมากดไลค์ท่อนนี้
<laughs> จริงจริงเออพูดถูกพูดถูก
เออถูกปะล่ะ
เพราะเรื่องนั้นน่ะโรนัลโดพูดบวก พูดว่าเขาบอกเขา
ใช่
happy ด้วยซ้ำที่เห็นสโมสรทุ่มเงินกับคาริงตัน
ใช่คุณอาจจะคุณอาจจะงงนะคือโรนัลโดเขาพูดยาวมาก
อ่า
หลายท่อนที่มันเรียก engage ได้เนี่ยคือท่อนที่เขาวิจารณ์เทนฮาก
<laughs> จริง
ไอ้ท่อนดีๆเนี่ยมันเยอะมากเลยนะที่เขาพูดเนี่ยแล้วเขาชื่นชมสโมสรว่าเพราะเขายังยืนยันว่ายังไงอ่ะเขาก็รักแมนยูไนเต็ดเขาลืมอดีตไม่ได้หรอก
เออ แต่กานาโชไม่ได้ไปกดไลค์ท่อนนั้นไง อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าใช่
อ่าประมาณนั้นนะครับผม
ใช่ครับ
แม่แต่ก็เสียวกันนะโชว์เหมือนกัน
แต่บอกเลยครับว่าถ้าคุณไป โอลด์แทรฟฟอร์ดบ่อยๆครับ
อืม
ผมกล้าใช้คำพูดว่าเทนฮากจะไม่ค่อยกล้างัดกับนักฟุตบอลท้องถิ่น
อืม
เพราะว่าแรงหนุนมันเยอะมาก
อ่าใช่
กานาโชแค่ขยับ warm up เนี่ยเพลงมันดังลั่นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมาก
อ่า
กดดันตลอดเล่นไม่ดีก็ไม่โดนโหตอนนี้คนที่เป็นแพะเป็นบะเป็นเป็น เป็นแบบเหยื่ออยู่คือแรชฟอร์ด
อ่าอืมเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
อ่านะครับไปดู อ่าผลประกอบการกันบ้างนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าอ่าซัมเมอร์นี้เนี่ย หลายอย่างมันจะดูดีเพราะว่าการลงทุนของฝั่งบอร์ดบริหารที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมันดูคุ้มค่าดีแต่ว่าก็มีรายงานผลประกอบการฤดูกาล
ใช่ครับ อืม
สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังคงขาดทุนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดละอ่าหนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ตีเป็นเงิน
อันนี้คือห้าปีเหรอครับ
ตีไปอ่าปีเดียว
อ๋อปีเดียวโอเคยังรอดอยู่
ตีเป็นเงินไทยคร่าวๆประมาณ ห้าพัน กว่าล้าน อ่ะนะครับผมคือปีศาจแดงฤดูกาลที่ผ่านมามีรายรับนะครับ หกร้อยหกสิบเอ็ด จุดแปด ล้านปอนด์นะครับในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือรายรับเนี่ยมันเพิ่มนะครับแล้วก็แต่ว่ามีรายจ่ายมากกว่านะครับซึ่งเป็นผลมาจากการสรรหาผู้บริหารจ่ายค่านู่นค่านี่ชดเชยนะครับปรับปรุงสนามซ้อมนะครับแล้วก็ซื้อนักเตะผู้เล่นใหม่สองร้อยล้านอะไรเงี้ยยังยังไม่ได้ตัดบัญชีอะไรเงี้ยนะยังไม่ได้ตัดไอ้ส่วนที่ขายไปก็
ครับ
ก็เป็นการ ขาดทุน ห้า ปี
ห้าปีติดต่อกันแต่ปีนี้
ติดต่อกัน
หนึ่งร้อยสิบสาม
ปีนี้หนึ่งร้อยสิบสามซึ่งมันเยอะหน่อย
แต่ว่าถามว่าติดกฎหรือยังยังนะครับ เพราะว่ากฎ
ยังยัง
พี เอส อาร์ เนี่ยจะนับ สาม ปีห้ามเกิน หนึ่งร้อยห้า
อ่าใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังยัง
ยังได้อีกสองปี
แต่เชื่อว่าปีหน้ายังไงผลประกอบการดีกว่าปีนี้
น่าจะดีขึ้น
ปีที่ผ่านมาแน่ๆ
ใช่คือยังยังไม่ต้องน่าเป็นห่วงเพราะว่า รายได้มันเยอะ
อืม
และรายได้มันเพิ่ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนส่วนขาดทุนสะสมมันนั้นก็เดี๋ยวไปว่ากันเขาคงไปใช้กับธนาคารกันเองไม่ไม่ต้องอะไรนะครับผม
ครับ
โอมาเบเลด้านะครับ ซี อี โอ คนใหม่บอกว่ากำลังดำเนินการเพื่อความยั่งยืนทางการเงินมากขึ้นนะครับผมอันนั้น
อืม
ก็ให้แฟนๆแมนยูไนเต็ดเนี่ยเบาใจได้นะครับท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของแมนยูเนี่ยก็คือการขับเคลื่อนด้วยความหลงไหลและก็ภักดีของผู้สนับสนุน
ครับ นี่
เป้าหมายที่ชัดเจนของเราคือการทำให้สโมสรครับกลับไปสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
ครับ